อ่ะมาต่อกันตอนที่เก้านะครับผม หลังจากที่ หลังจากที่เคลียร์ภารกิจอ่าที่ Far Oasis เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ Far Oasis เนี่ย มันจะ เอ้ย ไม่ใช่ Far Oasis ดิ Lost City Lost City Lost City สว่างแล้วนะฮะ ไม่มืดแล้วนะครับ เพราะว่าเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วเห็นปะโอเคนะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจนี้ต่อเลยนะครับ Look for the Arcane Sanctuary นะครับ within the palace นะครับอ่าก็ให้ให้ไปที่ palace นะ พระราชวังนะครับ เพื่อไปหา Arcane Sanctuary นะครับ ให้หาทางไป Arcane Sanctuary ซึ่งการไป Arcane Sanctuary เนี่ย ก็ต้อง มันอยู่ในนั้นแหละ เออ อยู่ในราชวังแหละ พูดไงวะ <laughs> โอเค นะครับ แต่ตอนนี้เรามา Lost City ทำไมนะครับมีเหตุผลนะครับ เรายังไม่มีลูกๆเลยนะครับ ลูกๆเรายังไม่อะไรเลยนะฮะ เอาซะหน่อย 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 เออ เนี่ยหวดมันหวดหวดเลย อ่ะ ช่วยหวด ช่วยหวด ช่วยหวดทีอ่า แม่ง <laughs> โอ้ อะไรกันครับเนี่ย มาก่อนนะฮะ
Can't use this yet.
ได้ละ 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 โอเค ไล่มานาไล่มานาโอเค ไล่มานา ใช้ไล่มานาก่อนนะครับ แล้วก็ อื้อหือ โกเลมกับตาย บ้าจริงๆ <laughs> เออ อะไรกันครับนี่นะ เมดเราก็ยังไม่ได้ปลุกเลยปลุกเมดก่อน เออ ว้าว ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
I am overburdened.
อะไรวะ แป๊บเดียวเต็มแล้ว โอ้ มาเก็บอะไรไร้สาระนะปะเอ้ย เรามีกี่ตัววะน่ะ เรา เรา เราต้องสร้างอีกตัวปะอืม โอ้ โกเลมฮิวเลือดตัวเองค่อนข้างเร็วนะครับ เอ้ย เราเหมือนมี skeleton เรามีลูกได้เยอะกว่านี้นี่ ก่อนนะ เออ อ่ะ ลุยเลย ตื่นขึ้นมาลูกๆ พอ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 ไปไปไป <laughs> ไม่ต้องอยู่นาน โอเค อยู่นานเดี๋ยว จะซีนะฮะ
I can't do that here.
<laughs> ซีแหง
Good day.
identify ก่อน ขายนะครับผมขายนะอู้ของดีนะครับ ขายได้หนึ่งหมื่นนะ อู้นี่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 ถืออันนี้โกเลมโหดนะครับ ถือนี่โกเลมโหดบอกเลยนะ เค golem red skeleton โอ้แต่ red skeleton เราก็จะอ่อนลงนะครับ เอาไว้เลือกก็ได้นะความจริงนะครับ ถ้าเราจะใช้นะ อย่าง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 ตัวนี้เนาะ skeleton ก็จะเหลือห้านะครับ แต่ว่าก็จะโอเคอยู่นะ อืม เออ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 เอาเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ อันนี้วันนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเรียก โกเลมออกมานะครับ เราจะเรียก Blood Golem ออกมานะครับ อืม เดี๋ยวก่อน assign skill ยังไงวะ <laughs> อ่ะ ไปที่ แอล ที แล้วก็ อ่า เอาเป็น อาร์ บี แล้วกัน เออ นี่ มาแล้วครับ Blood Golem แล้ว golem mastery โหดด้วยนะครับ โอ้โห หน้าตา Blood Golem โคตรเท่อะดูดิ
I can't do that here.
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ลูกๆ เราก็มีแค่นี้นะฮะ Palace อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ Palace นะครับ พระราชวัง โอเค เข้าเลยนะครับ Arcane Sanctuary อยู่ในนี้แหละนะครับ
Not in town.
นี่ก็เป็นสภาพนะครับในพระราชวังนะครับ อันนี้ก็ จะมืดๆหน่อยนะครับ สไตล์ก็จะ อืม มีความหรูหรานะครับ สถาปัตยกรรมแบบไหนไม่รู้นะครับช่างมันลง เอาข้างล่าง เฮ้ย เริ่มมีการฆ่ากันว่ะ เฮ้ย เริ่มมีการฆ่ากันว่ะ เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาละ เอาละ โอ้ยังโหด ยังโหด skill บวกสอง มาเลยครับ skill บวกสองต้องเสก
I can't use this yet.
ต้องเสกเพิ่ม ต้องเสกเพิ่มครับ เออ โอ้โห แล้ว อยู่ตรงนี้นี่โคตรเสียเปรียบอ่ะ <laughs> เออ ได้อยู่ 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 โอ้โห มัน สู้กัน ไม่จางๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีมาทางนี้ก่อน เคลียร์เป็นห้องเป็นห้องไปนะฮะ มันเจอกันแล้วมันได้แต่ขู่กันนะ มันไม่ได้เคลียร์ มันไม่ได้สู้กันเต็มที่นะ อ่ะ มามามาเฮ้ย ใครมาร้องเพลงอะไรวะนะ ใครร้องเพลงอินเดียวะ <laughs> เฮ้ย เอาเฮ้ย เอานี้ลูกเรา ลูกเรา ใจเย็น ใจเย็น มาไอ้พวกตัวแสบ เมื่อกี้ทำอะไรหืม ทำอะไรกัน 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 เออ ให้มันรู้ ให้มันรู้ ให้มันรู้กระดูกใครแกร่งนะครับ ให้มันรู้กระดูกใครแกร่ง อืม อ่า ดูใช่ไหม เฮ้ย ตัวไหนวะ เราต้องเสกตัวไหนวะ <laughs> โอเค เฮ้ย นี่อ่ะ ทีมงานเราขั้นเทพนะครับ ไม่พลาดเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ เฮ้ย ลงมานี่ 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 ลุย ลุย ไป ไปสู้เลย สู้เลย สู้เลย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เออ เอ้ย ได้อะไรเบล สีเหลืองครับ โอ้โห ฆ่าลูกเรา ใจเย็นนะ อ่ะ ใจเย็นเลย นี่ โกเลมเลือดเราดุดันนะครับ อืม โอ้โห แชร์เลือดนะแชร์มานาได้ไหม <laughs> โอ้ย มานา เอา จัดไป จัดไป ใจเย็น เฮ้ย อืม อืม เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ลูก เคลียร์ เคลียร์มันเลย เคลียร์มันเลยลูก เออ อย่างนั้นแหละ
I can't carry anymore.
โอ้ ถ้าดูสมรภูมินี่ แหม่ เฮ้ย scepter ว่ะ แกน scepter น่าจะโอเคอยู่นะ ดูสมรภูมิแล้วสู้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าศัตรูมารอบทิศ
Greetings.
และสามารถสอยเราด้วย อาอาวุธที่เป็นระยะไกลได้นะครับ โอ้ย อันนี้ จะดีกว่าที่ลูกลูกน้องเราใช้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูนะ เดี๋ยวค่อยดู ค่อยไปเทียบนะครับ อืม อันนี้เรา เอาใช้ไหมเนี่ย อันนี้คือตีมาได้นะ อืม ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้ ไม่ใช้ ขายเหอะนะครับ เราใช้เท่าที่มีนะครับ อืม เข็มขัดนี่นะฮะ โอ้ เข็มขัดนี่ อืม พอพอ <laughs> อ่ะ ของน้อง ของน้อง โอ้ คล้ายๆกันเลยนะฮะ เอ่อ ไลท์โซเล่นมาโซเล่นนะครับ อืม ก็นั่งโอเคนะครับ เอาเดิมนะ เจ็ดยี่หก หกยี่สาม ไม่ได้ต่างเยอะนะครับ อันนี้ขายนะครับ โอ้ กันมารอบนี้เก็บเงินได้สองหมื่น ค่อนข้างโอเคแหละนะครับ ไป ลุย เมจตายไปตัวนะฮะปลุกก่อน เดินไม่ทั่วเลย มามามา เออ อุ้ย จะอัดเราเหรอจะอัดเราเหรอนายจะอัดเราเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทีมงานเราไม่ยอมทีมงานเราไม่ยอมไม่โดนอัดเด็ดขาดเลยอ่ะ ทีมงานเราไม่ยอมอ้าวนี่ขึ้นกลับทางบนนะครับอ้าวเฮ้ยกล่องนึกว่าเก็บได้กล่องเก็บไม่ได้ เป็นกล่องหลอกนะอืม อ่ะมาต่อต่อต่อฮู้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เข้าไปเข้าไปเข้าไป ทางแคบนะครับทางแคบทางแคบอืม ทางแคบก็เป็นจุดอ่อนนะครับ ในการที่ทำให้กองทัพของเราเนี่ยมัน ไม่ได้เข้าไปลุมนะฮะมันจะเป็นการสู้ตัวต่อตัวซึ่ง ลุมมันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับอืม เราเป็นพวกลุมอยู่แล้วนะ <laughs> เน้นรุมครับ เดินกลับทางนี้ครับเดินกลับทางนี้เราจะได้เดินให้ทั่วนะครับเปิดแมปให้ทั่วเฮ้ย ไอตัวนี้ยังไม่นั่นเฮ้ยเอา skill มาอีกแล้ว เออ
I can't use this yet.
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ได้ยังใช้ได้ยังใช้ได้ยัง ตรงไหนมีศพตรงไหนมีศพตรงไหนมีศพ หาศพไม่เจอ โอ้โหเฮ้ยตรงนี้มีศพอ่าได้ดิ เข้าไปลุยเลย ลุยเลย เออมันได้อย่างงี้ น่ะ ไอตัวนี้มันไม่ตายเอาเนี่ย <laughs> เปิดเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อนเปิดประตูแล้วเข้าไปลุยเลย เออนั่นแหละ หมดเลย อืม เรียบ เรียบ เรียบร้อยครับลงไป Palace Cellar Level หนึ่งนะครับ เป็น เหมือนห้องเก็บของข้างล่าง ในพระราชวังนะครับ โอ้ยแสบจริงๆพวกนี้ ต้องตีไม่ได้ด้วยนะฮะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยครับ มาทางนี้ก่อน
I can't use this yet.
รีบเรียกเมดออกมาก่อน มีเยอะก็ดีนะฮะ ก็จะช่วยกันสู้นะฮะ อืม อ่ะ มาเลยพวกนี้ ไอ้พวกแสบทั้งหลาย เสกเลย เสกเลย หวด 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 โอเค สวยฮะ มีเพลงอินเดียให้ฟัง <laughs> เออ เพลงอินเดียหรือเพลงอียิปต์วะ แต่แต่ไม่รู้ว่าอินเดียอียิปต์อะไร แต่เป็นแขกอะ เออ แขก ในนี้มีอะไรไหม ให้มีนะ โอเค กลับกลับกลับ กลับทางเดิมนี่แหละ เฮ้ย พวกนี้เนี่ย อืม อืม โอ้ย เสกหัวร้อนครับ เสกหัวร้อน ลุมมาเลย ลุมเลยลูก เออ นั่นแหละ <laughs> สบายสบายนะฮะ เฮ้อ อุ้ย เจอของดี กลับสิครับ <laughs> โอเค รู้สึกบัตรโกเลมเราค่อนข้างที่จะ
How may I help you?
ค่อนข้างที่จะอึดนะครับ กว่าโกเลมดินเหนียวพอสมควรฮะ แล้วมันเก่ง เก่งกว่าวะ เออ ยอมรับเลยนะ ยอมรับว่าเก่งกว่า ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ป่ะ เฮ้ย มา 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 รับ damage กายภาพเราเนี่ย สบายๆอยู่แล้วครับ ชาร์ปเล่น ช่วยกัน ช่วยกันหวด ช่วยกันหวดนั่นแหละ แล้วก็เราอยู่วงนอกครับ ไม่สนนะนะ ไม่สนใครว่าไงนะฮะ อุ้ย โอ้ ทางลงครับลง พาเลเซล่าเลเวลสอง ชั้นสองครับ ชั้นสอง อืม วัดหวดนั่นแหละ สวยมากครับผม ซาซิมิทา เขาอ่านซาซิมิทาป่ะ หรืออ่านซิมิทาเฉยๆ อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> แต่เหมือนว่า มันมี เอส ซี เนาะ ก็ ก็อาจจะซาซินะ มีสองตัวที่ให้สองซอสอ เสียงสอ เสียงซอ สองอันนะครับ ตามนั้นแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าดับโง่กันแหละนะฮะ อืม ไป ลูกๆ ตามพ่อมาเร็วลูก พ่อจะให้เจ้าได้สู้ อย่างที่เจ้าต้องการ ลูกบอกต้องการตรงไหนวะ อ่า แต่เนี่ย เห็นไหมฮะ เลือดร้อนฮะ เข้ามาทุบบุบบับบุบบับ โอเคดีมาก อืม จัดเลย จัดเลย นิ่มๆ เฮ้ย โอ้โห ไปบวกครับ เกือบไปแล้ว บัตรโกเลมเราเหมือน เหมือนศัตรูเลย <laughs> เออ ตัวมันเหมือนศัตรูเลย เนี่ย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 สีแดงแดงคล้ายๆกัน ตัวแบบป้อมๆเหมือนกันว่า เลยงงๆ อ่ะ ไอห้องพวกนี้ มา อัดมันลูก อย่าให้ได้เกิด อืม โอ้โห เดินกลับ เดินไม่กลับก็ได้เดินทางนี้แหละ ลงทางนี้ทางลงมีครับ ไม่ ไป เลเวลสาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม สวยมาก นี่แหละ ชิวๆครับ อืม มา มาดิ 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 ไวอยู่แล้วอ่ะ ไวอยู่แล้ว โอ้โห กองทัพ กองทัพมันใหญ่ขนาดที่ว่าลูกเราก็ตบไม่ทันนะนะ เออ เออ รุมมาทีละตัวครับ ฆ่าไปงั้นแหละ อืม ค่อนข้างโอเค เออ อืม ใจเย็นนะ เปิดประตูก่อน เออ เข้าไปเลย สมรภูมิสู้กันผ่านกรงอย่างนี้นี่ เรียกว่า มันไม่แมนพอนะฮะ อืม หมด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  เออ เออ กระเด็นครับ กระดูกนี่เวลากระเด็นนี่จะดัง กรุบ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 นะฮะ ก๊อบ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 นะ แสดงถึงความกระเด็นจริงจัง หุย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 เลือดเลือดเลือด
Can't carry anymore.
คือ คือแชร์เลือดกับเรานี่คือบัตรโกเลมเอาเลือดเราไปปะวะ <laughs> เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อน <laughs> ทำไมเลือดเราลดจัง นะครับ อืม convert แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ damage to life นะครับ อืม แสดงว่าถ้าทำ damage ได้เนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาเข้ากับเลือดเราใช่ป่ะ อืม เออ โอเคแหละนะ
Good day.
Good day.
ขวดยาครับ ขายทิ้งไปเถอะนะฮะ ไม่ใช้ครับ ไม่จำเป็นครับ <laughs> ไม่ใช่ มันก็โอเค status เราค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ใช้ทำไมล่ะหืม ถูกไหมอ่ะ อ่ะ ไม่เนี่ยเป็นไงล่ะ หุยหุยหุย เราเห็นจุดนี้แล้วนะฮะ อ่า โอ้โห ตัวป่วนอยู่ข้างในเลยนะฮะ Invader ดุนบีดบีสเออ หวดมันหวดมัน ไม่มีอะไรหวดเลยหวดเลย โอเค
I am overburdened.
ไซส์ เคลียร์แบบเออเคลียร์อย่างงี้อืม ให้มันมีที่นะครับ ปากเข้าโอ้ย
This is fantastic. I wish I had time to study this bizarre dimension.
fantastic เลยนะครับ โคตรเท่อะ <laughs> Arcane Sanctuary นะครับอย่างเท่ครับ
Hello.
แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป Arcane Sanctuary นะฮะเราต้อง เคลียร์ทางก่อนนะครับโอ้วันนี้อย่างเท่นะฮะใช้ไม่ได้ขาย โอเค เงินมีสามแสนกว่าแล้วซื้อไม้ดีๆได้แล้วเนี่ย แต่ไม้ทีก็ใช่ว่าจะออกมาเยอะนะครับ ไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะครับอ่ะ เข้า Arcane Sanctuary ครับกลับก่อน อ่า ยังยังยังเรายังไม่ไปนะครับ เราอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ พาเลสก่อนนะครับ พาเลสล่าง อืม เรียบร้อย หรือเปล่าเรียบร้อยแหละอืม โอ้อะไรวะ ทางไม่มีเลย <laughs> ไปทางโน้นต้องต้องลงทางนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยมีตัวรอดวะ มีคนรอดครับ มีคนรอดมีคนรอด เจอ Arcane Sanctuary แล้วนะฮะ quest log เรา ว่าไงบ้างนะฮะ ไฟ Horizon Journal โอเคนะฮะหาต่อไปเรื่อยนะตอนแรกหา หานั่นหานี่นะครับ <laughs> ชีวิตนักหาหาทุกอย่าง อ่า อืม ชิปไดมอนด์ ชิปตัวปัดไม่ล่วงเลยนะครับ โอ้ได้เอลลูนนะฮะ เออ โอเค เออหมดแล้วครับ Arcane Sanctuary ก็เปิดเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวต่อกัน part หน้านะฮะ เออ โอเค part นี้พักแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย